ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผม ค่ำๆ ครับผม มาเบิ่งสักสุพรรณครับ เอาแล้วเลยครับ ปัญหาเกิดครับผม กินคำใหญ่โพด ติดก้นติดดากครับพี่น้องเอ้ย สนูครับผม สนูครับ สนู เก็บงานแล้วครับ งานสุดท้ายแล้ว เก็บงานแล้วบ่ งานสุดท้ายติเนี่ย
แต่ว่ายังบ่ทันรู้ว่า ตอนผมไปเที่ยวเนี่ย มันทันได้เปิดนะ
ถูกข่อยเบิดแล้ว ถูกข่อยเบิดแล้ว
มันซุ่มหมดแล้ว
มันซุ่ม มันซุ่ม
เกี่ยวนี่มันเลยเกี่ยวสูงบ่ได้ เกี่ยวต่ำ มันซุ่มก่อนเลย
ซุ่มเลย ติดก้นติดดากครับพี่น้องเอ้ย
วันนี้สั่น โอ้ย มันก็บอกเขาแล้วนะ
สักสุพรรณ 2021 ติดก้นติดดาก ซุ่มแล้วครับ เขามันซุ่มแล้วครับพี่น้อง เกี่ยวเก็บงานแล้วครับ พากันเกี่ยวเก็บงานครับ บ่งานสุดท้ายก็รองสุดท้ายครับ พากันเฮ็ดแบบวิธีใดพี่น้อง สิงัดได้บ่งัดได้ โอ้ รุ่นนี้แน่น รุ่นนี้แน่น แน่นตึ๊บเลยครับพี่น้อง เปิดตู้ทิศ เปิดตู้ นี่มันอยู่กับดุลพินิจของโชเฟอร์แหละครับ ได้อยู่ ได้อยู่ พูดถึงว่าเขาก็บ่น่าจะติดแต่ว่า แต่มันก็เหนียวแน่ละครับ มันก็ค่ำเติบแล้วครับ 5 โมงกว่าเกือบ 6 โมงแล้ว เบิ่งพี่น้องเอ้ย คนจ่อยแบกเหล็ก อย่าเอาไปไว้ในไฮ่นาเด้อล่ะ กินเหล็กเด้อ ที่ว่าเขาแกล้งอีกละ ย่านว่าได้ออกคลิปว่าเขาแกล้งนะ แกล้งกันเป็นพี่น้องเอ้ย สักสุพรรณ กินเหล็กพอแฮงเนี่ยเนาะ โห วางไปตัวเลย วิธีใดเบิ่งครับ คอยดึงฟางออก เอาไปงัดอีกจุด ใช้วิธีนี่ง่ายดีว่าซั่น เบิ่งครับจัดการไว้แต่ว่าเมื่อกี้เหล็กงัดหมุนไปแล้วครับ บอกงัดอีกก็บ่เชื่อเด้อครับพี่น้อง เอา โชเฟอร์ว่าสิเทสเบิ่ง ออกบ่ออก ลองขึ้นตู้เบิ่ง ออก ผ่านครับ ไปต่อครับพี่น้อง เก็บเอาเหล็กเด้อที่จุด เอาไปใส่ไว้หันคนเมียนเอาอีหลีเด้อ มันเหนียวแล้วเนี่ย มื้อนี้มันเหนียว ผ่านแล้วเมียนเลยเทปนะครับ มาเก็บงานกับมาแข่งมาอัน
ตัวแก่ไปก็ไม่
<laughs> มืดค่ำเนี่ยแหละครับพี่น้อง
ร้อนไหม
นักกล้าม
ถ่ายทอดสดเพิ่งเสร็จ อะไร ได้ชิมอัน ว่างโทรศัพท์จะไปหาอันดึงเปี้ยงเหรอ
อย่าพระเอกมันตายตอนจบ
เออ
เดี๋ยวเก็บงานทงสุดท้ายมาตายตอนจบ จากสิรอเลยเสารอเลย
ได้กลางได้ก็สิเบิดทานแล้ว
ได้ตัวไหน
ได้เคาะแล้วเคาะอีเจอได้สตาร์ทเลย
บ่ชาร์จบ่
ได้สตาร์ทมันได้เคาะเอานะจะ
อ๋อข้อใด
ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ เอาห้างก็ห้างพร้อมกันเบิดนี่เด้อ
พระเอกตายสิตายตอนจบ ได้หลายปานใดแล้ว
โอ้ปีนี้ได้500แล้วมั้ง500กว่านี่ละมั้ง
ถึงบ่
ถึงอยู่500นะ สิกลัวบ่เท่านั้นล่ะ
ไปเก็บมาแต่ไสแหน่
ตั้งแน่มันดูแน่เอาละออมแอมนี่แน่ ถึง500นะ
ข้อยว่ายาก
ฮะ
ยาก
ยากจังไดไล่เบิดแล้ว
ไล่เบิ่งแล้วแม่นบ่
เออ
คร่าวๆแล้วแม่นบ่
บ่ข้าวละเขียน แผนกขับรถจดไปทุกหม่องแล้ว
ได้500แล้ว
เออ
นึกถึงไป
ถึงแล้ว500เราไปบ้านหินตั้งมาเนี่ยได้อัน400กว่า300กว่า400
เออ อ๋อถ้าไปหินตั้งมาเกือบๆ400แล้วแม่นบ่
เออ
ได้อยู่คันเพราะว่า จากหินตั้งมานี่ก็ได้100กว่าไร่อยู่
แม่น
ครับ ตามลูกเขยเจ้าของรถครับพี่น้องนี่ล่ะราคาล้านหกล้านเจ็ด มาเกี่ยวปีละส่ำนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังดอกครับ ค่าน้ำมันค่าคนขับ พี่น้องก็คิดเบิ่งเอา เบิ่งกันไปครับนาบิ่งเล็กๆครับบ่ได้เป็นบิ่งใหญ่ งานเก็บพระเอกตายตอนจบประมาณนั้นแหละครับ เอาครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แหละครับ มืดค่ำแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจว เลยนะครับผม คลิปนี้ก็จากลาพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ